วัดธรรมมงคล จัด กิจกรรมวันวิสาขบูชาผ่านระบบออนไลน์ โดยการถ่ายทอดสด จากวัดธรรมมงคล ในวันพุธที่ 6 พฤษภาคม พุทธศักราช 2563 เวลาประมาณ 18 นาฬิกา โดยสามารถที่จะรับชมที่บ้านผ่านการถ่ายทอดสด จากวัดธรรมมงคล โดยมีการสวดมนต์ทำสมาธิเจริญจิตภาวนา มีการสดับตรับฟังพระธรรมเทศนา ในวันวิสาขบูชาที่จะถึงนี้ เพื่อที่จะได้ร่วมกันน้อมรำลึกเป็นพุทธบูชาในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วก็ร่วมกันปฏิบัติเป็นพุทธบูชา โดยแต่ละท่านแต่ละคน ก็จะรับฟัง ชมถ่ายทอดสดอยู่ที่บ้านของตัวเอง แล้วก็ร่วมกันปฏิบัติไปพร้อมๆกัน ดังนั้นจึงเจริญพรสาธุชนทุกท่าน ร่วมรับชม การถ่ายทอดสด แล้วก็ร่วมกิจกรรม วันวิสาขบูชา ณบ้านของตัวเอง โดยรับชมการถ่ายทอดสด ผ่านสื่อต่างๆของทางวัดธรรมมงคล ขอเจริญพร